สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรสวนพฤกษศาสตร์แห่งชาติภูฏานก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทย
วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นของราชอาณาจักรภูฏาน ซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทยหนึ่งชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณห้องรับรองที่ประทับ โรงแรมตัสทาชิทิมพู พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาวพันพิมลสุวรรณพงศ์เอกอัครราชทูตณกรุงธากา ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงธากา และผู้ปฏิบัติงานสนองพระเดชพระคุณฝ่ายภูฏาน เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึก ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏาน จากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสวนพฤกษศาสตร์แห่งชาติภูฏาน รัฐบาลภูฏานสร้างสวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสที่สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ซิงเยวังชุก สมเด็จพระราชาธิบดีองค์ที่สี่แห่งภูฏาน ครองราชย์ครบ ยี่สิบห้า ปี เป็นสวนพฤกษศาสตร์ขนาดเล็กบนพื้นที่สูง มีพื้นที่ประมาณ แปดสิบแปด ไร่ เป็นพื้นที่ป่าธรรมชาติ ห้าสิบหก ไร่ มีธารน้ำไหลผ่าน ทิวทัศน์สวยงาม มีสวนหิน สวนไผ่ เรือนกล้วยไม้นานาชนิด บางชนิดมีกลิ่นหอม มีพื้นที่อนุรักษ์พันธุกรรมพืชนอกแหล่งกำเนิดของประเทศ ให้ผู้ที่สนใจได้ศึกษาหาความรู้ ต่อมาเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์ความหลากหลายทางชีวภาพแห่งชาติ ณ อาคารรวบรวมพันไม้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทอดพระเนตรผลของพืชตระกูลสนพันธุ์พื้นเมืองที่พบในภูฏาน แฟ้มจัดเก็บรวบรวมพันไม้ รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่ทำจากไม้และพืชต่างๆ มีป้ายแสดงชนิดของไม้และการใช้ประโยชน์ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานนานาชาติพาโร นายเซอริงตับเกนายกรัฐมนตรี นางดอจีโชเดนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและการตั้งถิ่นฐานนายโซนัมชงอธิบดีกรมพิธีการทูตดาโชอูเกนเชชับดอจีกงสุลใหญ่กิติมศักดิ์ไทยประจำภูฏานเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับเครื่องบินของสายการบินดรุกแอร์เที่ยวบินที่ เค บี หนึ่งสามศูนย์ เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานนานาชาติพาโรราชอาณาจักรภูฏานนิวัตประเทศไทย การเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานครั้งแรกของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับภูฏานให้ใกล้ชิดกันยิ่งขึ้นมีพระราชประสงค์ที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนที่พระราชทานแก่ชาวภูฏานเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงานและได้ทอดพระเนตรสภาพพื้นที่จริงปัญหาและแนวทางที่จะพัฒนาต่อไป แม้ตลอดระยะเส้นทางที่เสด็จพระราชดำเนินผ่านขุนเขาอันสลับซับซ้อนก็มิทรงย่อท้อทรงเปิดโอกาสให้ผู้เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายไทยและรัฐบาลภูฏานได้ถวายข้อเสนอแนะช่วยกันหาแนวทางสร้างโอกาสทางการศึกษาให้เด็กและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
แถลงการสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปประทับณโรงพยาบาลวิชัยยุทธฉบับที่สอง ตามที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีมีพระอาการประชวรโดยคณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้ตรวจพบก้อนเนื้องอกที่พระศอและทรงได้รับการถวายการตัดชิ้นเนื้อเพื่อตรวจเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ โรงพยาบาลวิชัยยุทธ การผ่าตัดสำเร็จเรียบร้อยด้วยดีคณะแพทย์ได้ตัดก้อนเนื้องอกออกทั้งหมดเพื่อป้องกันพระอาการอันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ผลของการตรวจชิ้นเนื้อทางพยาธิวิทยาไม่พบเนื้อร้ายหลังการผ่าตัดทรงขยับพระพาหุและพระกรได้น้อยกอบกับยังมีพระอาการจากภาวะตับอ่อนอักเสบเดิมทรงปวดพระนาภีมีพระอาการคลื่นไส้และทรงอาเจียนเป็นบางครั้งอีกทั้งยังทรงมีพระประหลอดสูงเป็นบางเวลาเสวยพระกรยาหารได้น้อยและมีพระอาการอ่อนเพลียมาก คณะแพทย์โรงพยาบาลวิชัยยุทธจึงมีความเห็นร่วมกันขอพระราชทานกราบทูลให้ทรงงดการปฏิบัติพระกรณียกิจสักระยะหนึ่งเพื่อให้ทรงพักพระวรกายและทรงรับการถวายพระโอสถอย่างต่อเนื่องทั้งนี้เพื่อให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วจึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ